ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน พูดเรื่องทุกข์ ทุกข์เพื่อรู้ รู้เพื่อสู้ สู้เพื่อแก้ แก้เพื่อดำรงอยู่ จึงได้กล่าวว่าทุกข์เพราะกินก็หนักทุกข์เพราะรักก็โศกทุกข์เพราะโรคก็ทรมาน โรคมันมีทุกวันแหละท่าน โรคมันมีทุกวัน มันอาเกียนร่างกายอาเกียนไปด้วยโรคาเกลื่อนไปหมดท่าน ไอ้ที่เห็นก็อาเกียนด้วยคันหัวแล้ววันนี้ต้องสระผม เป็นโรคไหมเป็นโรคคันหูอีกแล้วปั่นหูเอา เอาน้ำเข้าหูอีกแล้ว ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น นี่เขาเรียกโรคธรรมดาธรรมดากระจุกกระจิก ยังรบกวนเรา จำจำวัดอยู่เนี่ยท่าน วายทองเนี่ย เพื่ออะไรฮะเพื่อ เขาเรียกอะไรนะ ขนว่าคันยิบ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 เราก็นึกโอ้โห แค่ขนบนใบหน้ามันคันหน้าคันยิบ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 ท่าน ฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ก็นึกโอ้มันก็ทุกข์มันก็อยู่ตอนใบหน้าเนี่ยท่านแล้วนอนแล้วก็ขยิกขยิกขยิกนอนไม่ค่อยหลับ เพราะฉะนั้น ถ้าโรคภัยไข้เจ็บมันมากละท่าน มันก็ทรมานร่างกายสังขารเรา แล้วถ้ากรรมมาเกณฑ์ นายเวรตามมาทวงคืนอีกคราวนี้ท่านเอ้ย มันทรมานฮะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเจาะคอเบาหวาน ความดันฟอกไตมันทรมาน แต่ให้รู้ว่ามันทรมาน ให้รู้ว่าทรมานมันจะได้เกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย วิราคะคือคลายกำหนัดในร่างกาย เมื่อคลายกำหนัดในร่างกายได้ไอ้กำหนัดอย่างอื่นมันก็คลายไป เอ่อก็นิพพิทาคือความเบื่อหน่าย เปลี่ยนจิตไปทางไหนท่านเจริญอานาปานสติสิฮะ เจริญอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ ไม่ใช่พูดได้ทุกข์พูดเพื่อแก้ทุกข์ และแม้แต่อาตมาเองเป็นผู้พูดก็ต้องประสบทุกข์เพราะโรคก็ทรมานแต่ปรับเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างช้าๆจนกระทั่งมันมันเชื่อและมันเชื่อง และมันได้ผล ความทรมานมันก็จะค่อยๆลดหายตายจากไป